ไอลีลองทุยไอลีดองทุย
เอาอะไรมาทุยทุยแถวนี้วะ
รอลนละนาย
เอาหล่น
โอ้ยเน็ตก็ปิงเนาะ
เอาเน็ตก็ปิงแล้วรักจริงหรือเปล่า
ทุย
เอาทุยเฉย อันนี้เล่นอะไรเนี่ยลงแรง
ครับ
ลงแรงสองคนเหรอไปสักหน่อยสักหน่อย แล้วนายชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อโอครับ
อะอะไรนะพูดจะชัด
ผมชื่อโอครับ
ชื่อโอ ชื่อคล้ายๆเราเลย
แล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อเราเราชื่อโบ
เว้ยเว้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เอ้าทำไมอ่ะ ก็นายนายชื่อโอเราก็ชื่อโบไง นายนายลงไหนน่ะ
ได้หมด
วงวงฟ้าชอบวงฟ้าไหมไปวงฟ้า
ผมเล่นแบบนี้ไม่เป็นนะ
เอาไม่เป็นไรหรอกนายมันก็ยิงคนเหมือนกันแหละ
ผมเล่นไม่โหดนะ
ไม่เป็นไรนายเรามาเล่นเพื่อความนายอย่าไปซีเรียสดิโอเคไหม นายต้องเล่นเพื่อความผ่อนคลาย นายโอเคไหมนายโอเคก่อน
โอเคโอเค
เออนายห้ามซีเรียสหัวร้อนอะไรทั้งสิ้นโอเคนะ
เด็กแล้วด้วยเราเพิ่งเล่นได้แค่สองเดือนเอง
เฮ้ยนายช่วยกันดิเราต้องสามัคคีเกมนี้
แล้วเล่นไม่เป็น
เออ เราเราจะไปเราจะไปพึ่งคนอื่นไม่ได้เอ้ยหิน
เติมเป็น
เอ้ยเอ้ยยกล้อเมื่อกี้ แล้วนายไปเติมซื้อชุดนี้มาด้วยเหรอ
สี่แล้วก็เก้าเพชรเอง
เออเอาแล้วนายนายไปเอาตังค์ไหนมาเติมอ่ะ
ขอเพิ่ม
อ่ะขอพ่อ แล้วแล้วนายเรียนอยู่ชั้นไหนน่ะ
สองห้าสองห้าได้มีลูกซองด้วย
อะไรนะปห้า
ใช่ใช่
โอเค แล้วแล้วปห้าเรียนยากไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันสิ
เอาไม่รู้เหมือนกันนายไปเรียนใน <laughs> เอาขำขำ
เอ้ยด้านหน้ามีตัวนะ
ไหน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 
นี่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  ดาวดาวดาว
สวยสวยเก่งมาก
ขอโทษขอโทษที่รักขอโทษ
ไม่ต้องไม่ต้องกลัวนายยิงไปเลย
มีตัวมา มีตัวมามีตัวมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเราเจ็บเราเจ็บช่วย
แตกแตกแตก หมดตี้หมดตี้
หมดตีแล้วใช่ไหม
ใช่
ไงด้านหน้ามีตัว
ไหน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 
ในบ้านในบ้านในบ้านด้านหน้านี่ไงตรงนี้ตรงนี้
ไหนนี่ไงไหนตรงไหนตรงไหน
มันมีลูกเที่ยวอ่ะ
ไหนบอกเราไหนบอกเรา
อยู่นะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ด้านหน้านี้เลยเว้ยระวังนะเดี๋ยวลูกเติม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แตกแตกหมดตี้หมดตี้
โอ้ยิงหัวด้วยแหละโอ้ไม่ ไม่โปรหรือเปล่า
เอาโปรอะไรนายโอ้โหโปรโปรอะไรจะเสียงหล่อขนาดนี้
เดี๋ยวนายยิงหัวสองตัวแล้วนะ
ยิงยิงหัวสองตัวที่ไหนเฮ้ยนายมีคนนายเราเพิ่งยิงหัวตัวเดียวนายในนี้มี นายช่วยเราก่อนเราไม่มีปืนชาร์จ
นั่น เราเห็นแล้วมันวิ่งมาเชิดแล้วเอ้ยจุ้ยวิ่งมาชาร์จ
มาเชิญที่ไหนแล้ว
จังหวะนี้ครับ
นายเราไม่มีปืนชาร์จนายเข้าไปชาร์จมันไป
ตัวนู้นนะ ต้องใช้อะไรอะเราเลือดจะตายแล้วนี่
เอานายจะตายอะไรเลือด <laughs> เลือดเต็มอยู่นะเลือด
มันวิ่งไปไหนไม่รู้เอ้ยเจอถังแดง
นายมันวิ่งมา
มันอยู่ไหนอะ
เฮ้ยนายมันจะตายแล้วนาย
ดาวดาวดาว
ทะลุเอ้ยสวย
ดาวดาว
เฮ้ยนายก็เล่นเก่งเห็นไหม
แต่นายทำไมนายมีชุดนั้นน่ะ
อะอะไร
อย่าไป นายเป็นผู้เล่นเก่าแน่นอน
ก็เราเป็นผู้เล่นเก่าไง
ชุดที่ จี เอ็ม มันให้ตอนเริ่มเกมอ่ะ
อ๋อชุดที่เจมมันให้ตอนเริ่มเกมชุดเสื้อกล้ามเหรอเราเป็นเป็นของแรไปแล้วเหรอ เฮ้ยนายเข้าบ้านก่อนนาย
เราตายอ่ะชุบได้นะ
ชุบได้ดินายไม่เป็นไร นายออกไปทำไมฮะ เออเนี่ยนายนายนายซนน่ะ นายไปไหนต่อเราเราตามนายอ่ะ
เราไม่รู้อย่ามาตามเราเลย
เอา ไปด้วยกันดีโอทีมเดียวกันปะเนี่ย
กินด้วยกัน
เออทีมเดียวกันก็ต้องไปด้วยกันดิ นายจะมาทิ้งเราให้อยู่โดดเดี่ยวไม่ได้นะ เฮ้ยนายมีรถ
เราเราไม่รู้เรามัวแต่ดูแมปอยู่ เอ๊ะเอ้ยรถ หัวแตกนายหัวแตกเราดู
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนายโอเคหัวแตก นายเราโดนลุมนาย
เอาเอาเน็ตเราค้างอ่ะนาย
เอาอย่าเพิ่งค้างดิโอ้โหโดนลุมอยู่เนี่ย
มันอยู่ไหนนายเราจะได้ถอย
ไม่รู้ไม่เอ๊ะมันเห็นละอยู่ข้างบนน่ะ
เน็ตเราจะค้างอะไรตอนนี้เนี่ย
แตก นายระวังข้างหน้าก็มี นายเอาไงดี
ไม่รู้เหมือนกัน เราไม่รู้เราไม่เกี่ยวในในใน
เฮ้ยมันเกือบโอ้โหทำไม damage เบาๆ ออกมาหัวแตก เอา เอาเฮ้ย ทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหม ทุกคนน่าจะรู้แหละนะ
นายเน็ตเราค้างเลยนายตายเน็ตเราค้างเลย
อะ เอาเราตายเน็ตนายค้างโอ้โห
ใช่ใช่ใช่
เราเราผิดใช่ไหม โอ้โห ขนาดตายแล้วยังผิดอีก
ไอลีลองทุยไอลีดองทุย
เอาอะไรมาทุยทุยแถวนี้วะ
เราลนละนาย
เอาหล่น
โอ้ยเน็ตก็ปิงเนาะ
เอาเน็ตก็ปิงแล้วรักจริงหรือเปล่า
ทุย
เอาทุยเฉย เฮ้ยข้างบนมีนายข้างบนมีนายขึ้นไปสองตัวเอาแล้วมันไม่ยิงนายอีกเอา
คนบอก มันเอ๋อมันเอ๋อ
เอานายอย่าไปว่าเขาดิเขาแค่ไม่ได้ทันสังเกตเออ
ปกติตายายาเราหมดแล้วอะ
ยายาเราหมดก็แตกดีครับ เรายังไม่ได้ปืนเลยนาย
นายเอาเอาปืนเราไหมอะ
เฮ้ยปืนเขาเขาบอกว่าปืนเขาห้ามแบ่งใครนะแบบว่าต้องใช้ของใครของมันอะ
ไม่เป็นไรมันไม่ติดโควิดหรอก
เอาเขาบอกว่าปืนน่ะห้ามแบ่งใครแต่หัวใจอ่ะเราแบ่งให้เธอนะ
อะไรอ่ะ
อ้าวอะไรอ่ะนายไม่เก็ตมุกอ่ะ
เก็ตดู
เขาบอกว่ามีปืนนี้ต้องหาให้ครบสองกระบอกนะ
จะได้มีอะไรอ่ะ
จะได้มีกันและกัน
เราว่าแล้ว เฮ้ยนายด้านหน้ามีสองตัวแล้วว่าเราถอยเถอะนะ
นั่นไงนายเจอแล้วนายเอาไง
ก็เสียบ
มันตั้งไอ้วอลคนหนึ่งนายแล้วบ้านใกล้ๆก็มี
ถ้าตาย เราเห็นแล้วอ่ะเรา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 จะตายไหมอ่ะ
นายไม่ตายหรอกนายช่วยเราก่อน
เราช่วยอยู่นะ เรากำลังจะพยายาม
เราเนี่ยจะตายเฮ้ยโอ้โหหัวยังแม่น
นายมัน ตาย
แล้วทำไมมันไม่ล้มล่ะตัวข้างบนน่ะ
มันเหวอบ้าง
อ้าวเวอร์มั้ง นายตัวบ้านก็มีนายตัวบนบ้านก็มี
เราเห็นแล้วเรากำลังจะดักยิงมันอยู่นี่
เฮ้ยนายกระสุนเราหมดนาย เราเหลือแต่ปืนชาร์จแล้วเนี่ย
ต้องเราต้องตายหรือเปล่าวะถ้านาย
เราต้องตายอะไรหรอนายอย่าอย่าเพิ่งตายดิโอ้ นายก็รีบตายเกิน
ถึงนายหมดอะ เราเสียวเรากลายเป็นกล่อง
เอ้ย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 ใจเย็น
เราขึ้นจ้ะ
เฮ้ยมีตัวลงไปเฉย เฮ้ยนายขึ้นช้าเลยเฮ้ยนายข้างหลังมี
ตายนายตายเราตายเราตายมันไม่ตายนาย
แล้วมันลุมอ่ะ
นาย นายเป็นความหวังของทีมนะนาย
ความหวังอะไรเราเนี่ยโอ้ดูดิสองข้างทางอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนอน
นายดูดิมันลุมอ่ะโอ้ดูคนเล่นดิ
ก็เหลือ
ไม่ยุติธรรมอ่ะแล้วดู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 ในโดนดิโอ้โหกี่ตี้ไม่รู้ เฮ้ยมันยิงเรา เออ
เหลือตายอ่ะ นายเราได้เล่นกับนายแค่วันเดียวเองนะ
เออแล้วทำไมอ่ะ
ก็นายไม่ยอมรับเพื่อนเราอะ
เอาก็บอกว่าเพื่อนเต็มแล้วอ่ะ
ก็เราก็เล่นด้วยกันอีกไม่ได้แล้วไง
เพื่อนอ่ะเต็มแล้วแต่แฟนยังว่างอยู่นะ
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
ไอ้ยะ
นายนายนายด้านหน้าด้านหน้าสองตัว
ไหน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 
นายต้องวิ่งมาช่วยเราแล้วนะนายนายนาย
ได้ได้
มันบวกกันอยู่นาย
ไหนไหนมองไม่เห็นมองไม่เห็น
มันบวกกันอยู่
อ๋อบวกกันอยู่เว้ยก็นึกว่ามันยิงนายโอ้โห
เราก็ไม่ดูอ่ะ
เฮ้ยเราเกือบตายเราเกือบตาย
หัวแตกหนึ่งอ่ะนาย
สวยนายสวยเก่งมากเก่งมาก
ตายแล้วตายแล้วอ่ะเหลืออีกเหลืออีกไปเลยไปเลยเข้าชาร์จ
เจอแล้วเจอแล้ว นายมันอยู่ตรงหลังกำแพงเอาไง
ไม่รู้เหมือนกัน แล้วแต่นายนะอย่าตายนะถ้านายตาย
แตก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 
นายโหด
เอาโหดอะไรนายมีคนโหดกว่าเราอีกเป็นร้อยเป็นพัน เขาเรียกว่าเราเนี่ยมันเป็นแค่ระดับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มไก่เหรอ
ใช่ พูดแล้วหิวเลย เขาเขาบอกว่าทอดไก่อ่ะเปลืองน้ำมันแต่ถ้าทอดทิ้งกันอ่ะเปลืองน้ำตา
เออได้ได้ได้
พูดแล้วเศร้าเลย
แล้วนายแล้วเราจะวิ่งออกนอกหมอกทำไมอะ
ไม่รู้ก็นายพาเราว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรมาหาอะไรเนี่ย
อาหารสมุทรเลยเหรอ
ใช่แล้วนายเคยมาหาดินสอไหม
เราเคยลิ้นสอหายอ่ะเราไม่เคยหายลิ้นสอ
อ้าว โอเคนาย
ทำไมมันไม่มีปลาในน้ำอ่ะ
เอา ทำไมต้องมีปลาด้วยอ่ะ
เอ้าก็ก็เพลงนั้นเขายังบอกเลย ในน้ำเอ้ยในน้ำในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวในน้ำยังไม่เห็นมีปลาสักตัว
อ๋อ ในน้ำอาจจะมีปลาแต่ถ้าเธอมองมาอาจจะมีใจนะ
ไอ้เนี่ยนายชอบเล่นมุกอะ
ใช่เราเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะนัม number one ของมุกอ่ะ เราจะเป็นที่หนึ่งของการเล่นมุก
นายอาจจะนายอาจจะเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้
เอา เฮ้ยนายเราโดนยิงนาย เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
โดนยิงอย่าง
เราตุกเราตุกเราตุก
โอ้โหนายนายนายพูดเราตุกกันเราตุกมันตามเลยนะนาย
นายมันอยู่
นายพูด
เมื่อกี้ตัวนี้ยิงเราเปล่าวะไม่รู้อะ หรือว่าข้างบน
ใช่ใช่หรือเปล่าหลังหลังหลังมานะหลังมานะ
หลังไหนอีกอะ
หลังบนเขาอะนาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายนาย เยอะจะจัดเยอะจะจัด เอ้าตัวนี้แตกแล้วเหรอ
ซ้ายมีขวามีหน้ามีหลังมีมีทุกรอบเลยอะ
โอ้ยใจเย็นใจเย็นนายจะมีเยอะเกินไปแล้วนายไอวอลเราหมดเราเอาไปตั้งเล่น เฮ้ยใจเย็นใจเย็นขอไอวอลก่อน
นายนาย
อยู่ไหนวะ
นายวิ่ง มันต้องวิ่งมานี่
มองไม่เห็นวะ
ไม่งั้นนายตายนะ
เดี๋ยวนายเราพันยาแป๊บหนึ่ง ไปแล้วจ้า
นายวงมา
นายเอาไงดีนาย เฮ้ยใครวะ
ด้านหน้าก็มี เมนอะไรเร็วมันจะไปไหนที่
เดี๋ยวนายใจเย็นขึ้นข้างบนก่อนนายไปแล้ว
มีตัวทุกทิศเลย
โอ้ยนอมันคือดักเก่งเนี่ยนอ
นายเราเก่งสุดๆเลยเนี่ยเรากลัวตายเนี่ยนาย
เราได้ตายแน่นายเพราะว่ามันดักวงไง
เราต้องพยายามให้ดีที่สุดนะ
ได้พยายามให้ดีที่สุด ยิงไม่ทันหรอกเว้ย โอ้ยขอโทษ นายเราว่าเราไปไม่ได้ว่ะ
นายอย่าไป
เราว่านายฝากที่เหลือด้วยนะนายเรามาได้แค่นี้แหละนะ
ถ้านายตายแล้วก็ต้องตาย
ไม่ เราตายนายห้ามตาย มีโลเอ้ยเอ้ยเข้าวงทันเฉยนายเข้าวงก่อน ไม่รู้ละเว้ยไม่รู้ละเว้ย เข้าทันแต่ว่าจะมีคนดักหรือเปล่าโอ้ยต้องวิ่งทางตรงนายเอ้ยใครวะ
นายนายด้านหน้านายมีตัว
เห็นแล้วนายให้เรา
เมื่อกี้เราเห็นอยู่ด้านหน้ามีตัว
<laughs> เอ้ย โอ้โห ยอมก็ได้นายนายสู้ๆ
ไอ้ฝากความหวังไว้แค่นี้เองเหรอ
ใช่นายเรารู้นายทำได้ เราฝากที่เหลือด้วยนะ
เออเหมือนนายตายเลย
เอาก็เราตายนี่ไง
เหมือนนายตายชีวิตจริงเลย
เอานายก็อย่าแช่งเราดิ เฮ้ยนายนายตั้งไอ้วอลก่อนอย่าเพิ่งว่ายน้ำนายตายคาน้ำโอ้โหเฮ้ยตั้งได้เฉย เฮ้ยข้างหลังมีเยอะนะนายเฮ้ยนายยิงมันนาย เออเออเออ บี เอส สวยเฮ้ยหัวเฉยหัวเฉยอย่างนี้อย่างนี้ยังไงนายเออไอวอลตั้งทันเฉยเอ้ยมันโดนสอยนาย นายมันโดนสอยนายโดนสอย
หลังก็มีหน้าก็มา พูดไม่ได้
แรงไม่ลดนายแรงไม่ลดอย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียส โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ